เปิดเทวาลัยกาลีอวตารจักรวาลชนนี ที่บริเวณซอยเกษตรสินเขาพระตำหนักเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ได้มีพิธีเปิดเทวาลัยมหากาลีอวตารจักรวาลชนนี โดยนางอำพรแก้วแสงประธานกต.ตร.สภ.เมืองพัทยาในฐานะผู้ก่อตั้งและเป็นเจ้าภาพในพิธีเปิดเทวาลัยมหากาลีอวตารจักรวาลชนนี โดยในพิธีได้จัดคณะที่ปี่พาทย์ลาดตะโพนโดยครูแม่แดงนวมินทร์พิธีถวายสักการะชุมนุมเทพและพิธีนาฏยมสรงน้ำเทวีมหากาลีอวตารจักรวาลชนนี พิธีก่อกองกูลพิธีดูเซราโซฮาอารตี โดยคณะพราหมณ์โซฮาบารมีและพิธีปิดธรณีตามลำดับพิธีการ อย่างไรก็ตาม ในพิธีเปิดเทวาลัยมหากาลีอวตารจักรวาลชนนีในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งอาทิ นายรัตนชัยสุทธิเดชานัย ผู้แทนจากสำนักส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการภาคกลางและภาคตะวันออก นายกฤษจิระมงคลประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี นายสุขราชการวราประธานชุมชน Walking Street และนายชัยรัตน์รักทองกรรมการกตตร.สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา นางอำพรแก้วแสงผู้ก่อตั้งเทวาลัยมหากาลีอวตารจักรวาลชนนีได้เปิดเผยว่าสำหรับการก่อสร้างเทวาลัยมหากาลีอวตารจักรวาลชนนีแห่งนี้ ด้วยได้รู้จักกับพระแม่มาได้ 5-6 ปีแล้วและได้สัญญารับคำกับพระแม่ว่าถ้ามีโอกาสจะจัดสร้างเทวาลัยถวายแด่องค์พระแม่และหลังจากผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆทั้งโควิด -19 ปัญหาธุรกิจจนวันนี้มีความสำเร็จในหน้าที่การงานจึงได้ดำเนินการจัดสร้าง เทวาลัยมหากาลีอวตารจักรวาลชนนีแห่งนี้ขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้เป็นสถานที่บูชาสักการะพระองค์พระแม่กาลีทวยเทพและเทวาทุกพระองค์สำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่เคารพนับถือทั้งคนในพื้นที่และต่างจังหวัด โดยเทวาลัยมหากาลีอวตารจักรวาลชนนีแห่งนี้จะเปิดให้เข้าสักการะได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกา News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน